คีบเร็วๆได้เลยนะคะสองสามตัวคีบได้เลย โอเคแล้วเดี๋ยวห้อยขอบแก้วเลยตัวเองเราเอาหัวเข้า
คุยกันอยู่ว่าจะแวะหลายวันแวะฝนก็ตก
โหเก่งมากนะครั้งแรก
ดูคลิปบ่อย
<laughs> โอเคโบ๊ะตรงกลางเลยตัวเองจะหมดเวลาแล้ว โอเคหมดเวลาค่ะเดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่าได้กี่ตัวนะนับให้แม่ค้าหน่อยนะคะว่าได้กี่ตัว หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกตัวครั้งแรกก็ปังเกินขอบคุณค่ะ